เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด EP 1 กับหนุ่มอาหรับนะก็ไม่ได้หนุ่มแล้วแหละ คุณลุงสุดหล่อนะคะ ซึ่งรวยมากเป็นมหาเศรษฐี นางได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวบาร์แห่งหนึ่งที่อยู่ในโรงแรม ก็เลยได้ไปเจอกับสาวสวย สาวสวยขอเรียกว่าน้อง A กับน้อง B ละกัน นางก็เลยเห็นน้อง A เนี่ยเขาดูมีเสน่ห์กว่า ดูสวยกว่า นางก็เลยชุดน้อง A หลังจากที่ชุดน้อง A ก็มีการ something บรูบรูบรูนะคะ แล้วก็รับเลี้ยงกันนะคะ แต่น้อง A นะได้ไปทำงานที่อื่น ก็เลยทำให้คุณลุงสุดหล่อเนี่ยเหงา น้อง A ไม่อยู่นะคะ ก็เลยไปกลับไปเที่ยวที่บาร์ใหม่ พอกลับไปเที่ยวที่บาร์ปุ๊บเนี่ยด้วยความว่า B เนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทกับสาวสวย A ก็เลยเข้ามาแบบไหนก็เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดไง ก็มาอ่อยนิดนึงนะคะ คุณลุงก็แบบว่าฉันรู้ละ เธอเข้ามาอ่อยฉันนี่นาโอเค งั้นฉันจัดให้ไม่เป็นไร เพราะฉันก็ชอบแบบนี้อยู่แล้ว ยิ่งถ้าใครเป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ย คุณลุงชอบมาก เพราะมันมีความตื่นเต้นนะคะ หลังจากนั้นคุณลุงก็เลยโชว์ความรวยของตัวเองนะคะ พาไปกินอาหารที่แพงมากคำหนึ่งเนี่ยหลายพันเลยนะ ก็พาไปช้อปปิ้งนู่นนี่นั่น จนน้องบีเนี่ย อุยตายละรู้สึกว่าฉันต้องมาเป็นหนึ่งของเขาแน่ๆเลย ก็เลยหลังจากจบกับการช้อปปิ้งมันก็เลยไปจบกันที่ห้องสี่เหลี่ยม พอถึงเวลาที่ไปเข้าห้องด้วยกัน คุณลุงสุดหล่อเนี่ยเขาก็แบบ kiss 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 ทีเนี้ยเขาจะได้เวลาเข้างานแล้วไง ฉันต้องเข้างานแล้วว่าทางผู้ชายก็เลยบอกว่าแต่ฉันไม่มีคอนดอมนะ ทางน้องบี <laughs> ทางสาวบีเลยบอกว่า ไม่เป็นไรฉันมีนี่ <laughs> ก็เลยอาจจะบระฮือกันพอจากหลังจากที่อาจจะบระฮือกันแล้วเนี่ย ทางน้องบีเนี่ยคนสวยเนี่ยเขาก็แบบ <laughs> ฉันรู้สึกเสียใจกับเพื่อนเอจังเลยอะ่ะ แล้วทางผู้ชายเขาก็บอกว่า ไม่เป็นไร babe ฉันจะเก็บเป็นความลับ ฉันเข้าใจเธอทางผู้หญิงก็แบบรู้สึกผิดว่าทรยศเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย นิทานเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด EP 1 ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวรอมาฟัง EP ถัดไป อย่าร้อนตัวนะไม่ได้พูดถึงใครนะ มันเป็นแค่นิทาน